พญาครุฑมิ่งมงคล หรือพญาหรือครุฑมิ่งมงคล บูชาหนึ่งเหรียญได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สองสิ่งนะคะ มีพญาครุฑและพญานาคในเหรียญเดียวกัน ส่วนเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะคะ สีสวยมากๆ สีนี่จะเหมือนทองชมพูเลย ขนาดอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะคะ น้ำหนัก สิบห้า กรัม ออกโดยกรมธนารักษ์สังกัดกระทรวงการคลัง ออกในโอกาสครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีกรมธนารักษ์นะคะ ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านหน้าเหรียญตรงกลางนะคะ จะเป็นพญาครุฑมิ่งมงคลค่ะ ส่วนด้านข้างเหรียญจะเป็นพญานาคนะคะ รายละเอียดนี่จะงดงามวิจิตรมากนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะของพญาครุฑเนี่ยจะมีคาถาให้นะคะ เป็นคาถาบูชาพญาครุฑพร้อมกับตราสัญลักษณ์กรมธนารักษ์นะคะ มาพร้อมตลับอะคริลิกใสๆแบบนี้เลย กะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ควรค่าแก่การสะสมบูชานะคะ หรือมอบให้กับผู้ใหญ่เป็นของขวัญ ถือว่าเป็นสิริมงคลทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ส่วนการบูชาพญาครุฑนะคะ มีความเชื่อว่าเสริมอำนาจวาสนาบารมี เสริมการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ส่วนผู้รับราชการก็จะก้าวหน้าในในหน้าที่การงาน แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยค่ะ มีการงานที่มั่นคง ส่วนการบูชาพญานาคนะคะ มีโชคลาภนำพาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง เมตตามหานิยม แล้วก็จะมีเสน่ห์นะคะ ในการเจรจาต่อรองกับผู้อื่นหรือการพูดคุย เมื่อบูชาทั้งสองสิ่งนี้รวมกันนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน อุดมสมบูรณ์พูนสุข และเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชาค่ะ